Lasciatemi cantare, sono un italiano.
สินค้าสมบัติผลัดกันชม เหินออกมาแล้ว ลึกลับ มิสทริก นะคะ ชิ้นนี้นั้นเป็นราคาเบาๆ จัดให้ เป็นมรกตมีค่า แล้วเม็ดใหญ่เหลือเกินค่ะ เอามาฟังราคากันชิ้นนี้ แล้วเม็ดนี้หนักอยู่ที่ 34 กะรัต 83 เขาขายกันกะรัตเป็นแสน เอาตีครึ่งเดียวพอ ก็ล้านกว่า นี่ลดไปแล้วนะคะ ครึ่งหนึ่ง เป็นล้านล้าน แต่ใครรับไปพี่ชูชัยให้ จากราคา 1,500,000 แล้วเหลือเพียง 1,200,000 แต่ใครคว้าไปพี่ชูชัยให้ แย่งกันให้ทันนะคะ ชิ้นนี้สวยเหลือเกิน แล้วใครรับไป 580,000 บาท 580,000 บาทเท่านั้น ตัวเรือนฉลุลายสวย ลวดลายลีลา สวยเหลือเกิน แล้วเม็ดใหญ่ๆ 580,000 บาท ถ้าเป็นแหวนก็คือแหวนยักษ์ ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม แล้วเขียว very nice transparent เนื้อใสแก้ว เห็นไหมครับคุณลูกค้า ติดให้ดูเป็นเข็มกลัดก็ได้ เป็นจี้ก็ได้ ใส่สร้อยยาวก็สวย ใส่สร้อยสั้นก็สวย ใส่สังวาลเพชรยิ่งดูเป็น 10 10 ล้านเลย สนใจติดต่อมานะคะ 580,000 บาทเท่านั้น Get it now, my dear, okay?